ค่ะวันนี้มิ้งทำ pancake อะค่ะ ปกติเป็นคนชอบทำอาหารเช้าอยู่แล้ว จะทำเกือบจะทุกวันเลยอะค่ะ แล้ว pancake เป็นเมนูที่มิงเอิ่มลองทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วจนได้เหมือนแบบได้ทรงกลมสวยแล้วทำมาหลายร้อยครั้งแล้วอะกว่าจะได้เป็น shape แบบกลมแบบเนี้ยค่ะ แล้ววันนี้ได้น้ำมันมะพร้าวมา ก็เลยลองใช้แทนเนยค่ะ